ใครมีธุระอะไรก็ไปทำธุระเด้อ อืม ตำเยอะ อร่อย กินไม่หมดหรอกนะเนี่ย ลูกสาวเล่น เสียงลูกสาวนะคะทุกคน เขาเล่นอยู่ พริกห้าเม็ดนะเนี่ย เผ็ดเฉยเลย กินไปโดนๆแล้วมันเผ็ดตัว ตอนชิมไม่เผ็ดหรอก พอกินไปโดนๆแล้วเผ็ด บางคนอาจจะบอกว่าพริกห้าเม็ดกระจอก สำหรับเรา ไม่กระจอกนะทุกคน เพราะว่าเราเคยไป เลเซอร์ลำไส้ใหญ่ นะ กระเพาะเราลวก ลำไส้ใหญ่ ลวก เนาะ เราเคยไปเลเซอร์ เราก็เลยกินเผ็ดไม่ได้ กินเผ็ดเยอะไม่ได้เว้ยแต่ก่อนอะนับเลยนะพริกสามสิบเม็ด นะ
I don't want to want to.
เดี๋ยวนี้กินไม่ได้แล้ว ไปเลเซอร์ไอ้ลำไส้ใหญ่ กลัวนะ เห็นคนแบบ รู้จักอะเนาะ ที่เขาแนะนำให้เราไปนั่นแหละ เขาบอกว่าอุ๊ยอาการเป็นเหมือนกันเลย สงสัยจะเป็นอ่า
Mommy, why you don't eat it all?
ลำไส้รั่วอะไรแบบประมาณเนี้ย ลำไส้ใหญ่รั่ว ไปก็เจอจริงๆนะไปเอ็กซเรย์
Mommy,
yes เนี่ ย
why you eat it all?
โอ้โอเค I will cut for you อืม เราก็ได้เลเซอร์ลำไส้ใหญ่เลย อืม หมอวางยาสลบนะ วันที่เลเซอร์ เรานี่ทำงานโรงงาน เพื่อมาจ่าย ค่าหมอ เพื่อมาจ่ายค่าหมอไอ้นี่ หมอเอกชนด้วยนะ แล้วบัตรประกันสังคมอ่ะ ใช้ได้กับโรงพยาบาลจ้า ใช้ได้กับเฉพาะหมอ โอ้ยนะ แล้วหมอที่ไอ้นี่ลำไส้ใหญ่นะเลเซอร์ลำไส้ใหญ่ก็ไม่ได้อยู่ในประกันนะจ๊ะทำงานเนี่ยเพื่อมาจ่ายค่าค่าหมอโดยเฉพาะอะหมดไปโอ้หมดไปหลายหมื่นอยู่สามหมื่นหรือสี่หมื่นพบหมอทีนึงอ่ะจ่ายทีละสามพันเลเซอร์นี่จ่ายเยอะอยู่
Yum, yum.
ก็เลยกินเผ็ดไม่ได้ สาเหตุที่กินเผ็ดไม่ได้ก็เพราะอย่างนี้แหละนะ แล้วคนที่เขาแนะนำให้เราไปนะทุกคน